ครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อแพรวนะคะรับบทเป็นหลิวในเรื่องอาชญาโกงค่ะ
แพรวชื่อจริงยาวมาก
ชื่อจริงยาวมากค่ะชื่อจริงชื่อแพรวพรรณรายณ์สันสนพิทยากรค่ะ
เอา เออชื่อนี้ที่ได้ได้อะไรจากที่ไหนมาทำไมชื่อยาวมาก
นามสกุลเป็นนามสกุลคุณพ่อค่ะแต่ว่าชื่ออะเหมือนแม่ตอนนั้นตอนกำลังท้องอะค่ะแบบแม่ดูละครเรื่องหนึ่งแล้วก็ ชอบ ชอบพี่เขาชื่อแพรวพรรณรายณ์แบบในเรื่องเขาเรียกเรียกตลอดว่าแพรวพรรณรายณ์แพรวพรรณรายณ์แม่ก็เลยรู้สึกว่าเด็กคนนี้แสบดีนะก็เลยเอามาตั้งชื่อค่ะชอบมาก
แล้วมีใคร จะท่องจำได้ไหมเวลาเรียกช่องเรียกชื่อ
เวลาเรียกชื่ออุ่นลำบากมากนะคะตอนอนุบาลอะหนูหนูคนอื่นเขาเขียนเสร็จแล้วอะหนูยังเขียนไม่เสร็จเลยอะ
เออ
ยาวมาก
งั้นไงเป็นงั้นไปแต่แต่ไม่ได้แบบเป็นแบบแก้เคสพระต้องพระตั้งอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ฮะ
ใช่ ไม่เลยค่ะแม่ตั้งเป็นชื่อที่แม่ตั้งกับนามสกุลคุณพ่อ
หรอ เขียนภาษาอังกฤษก็ยา
ยาวมากชื่อตอนอนุบาลหนูติดจักรแลเลย
ว อู้แล้วเวลาปักเสื้อ
ใช่ค่ะแต่ว่าติด
แพงกว่าคนอื่นเลย
แพงกว่าคนอื่นเขาคิดเพิ่มนะคะ
เออเออแล้วเราพูดถึง character ของอาชญาโกงเราเป็นยังไงนะแพร
character ของเอ่อตัวหลิวในอาชญาโกงค่ะจริงๆหลิวอะเป็นเด็กอ่าเป็นวัยรุ่นนักเด็กฝึกงานใช่เป็นนักศึกษาปกติเลยค่ะเป็นเด็กวัยรุ่นที่แบบ
เด็กฝึกงาน
มีเอ่อถามว่าเป็นสาว ลักษณะหวานเลยไหมเปล่าเป็นเด็กแบบแต่งตัวปกติห้าวๆด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็เป็นเด็กแบบวัยรุ่นทั่วไป
อืมเราต้องร่วมจอยกับ
กับ
เด็กฝึกงานคนอื่นคือ
คือเล่นเป็นอ่าป๋อมค่ะชื่อตัวจริงน่าชื่อนนท์ <chuckles> หนูจำชื่อเรียกแต่ป๋อมใช่ป๋อมค่ะ
อ๋อ แต่สิ่งที่เราเจอเราผลเจอผลกระทบอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้น
ใช่คือตัวหลิวอะค่ะเจอผลกระทบในหลายๆด้านเนาะไม่ว่าจะเป็น เราเจอจากที่พ่อได้เจอมาเหมือนกันหรือว่าเราเองได้เข้าไปอยู่ในสังคมที่เราจำเป็นต้องเจออย่างเงี้ยค่ะซึ่งในสังคมที่เราเจอต้องต้องบอกตรงอะค่ะว่ามันก็มีความแบบคอร์รัปชันมีความไม่ยุติธรรมอยู่ในนั้นก็ซึ่งตัวหลิวอะค่ะก็เข้าไปอยู่ในสังคมเหล่านั้นโดยบังเอิญหมายถึงว่าตัวหลิวจะรู้สึกว่าโดยบังเอิญแต่ว่าในตัวละครหนึ่งเขาจะแบบตั้งใจ
อืม สิ่งที่เราในเรื่องที่เราที่เกี่ยวกับตรงเนี้ยโอเคเราบอกไม่ได้แต่ว่า ระดับความเข้มข้นของการคอร์รัปชันหรือเรื่องการโกงเนี่ยประมาณประมาณไหนถ้าเรามอง
สำหรับหนูนะเข้มข้นมากแต่ว่า เป็นเรื่องที่ไม่ได้ไกลตัวค่ะหนูว่าเราเคยเห็นอยู่ในข่าวได้เห็นเคยได้ยินกันมาบ้างมีเรื่องเล่าอะไรเงี้ยหนูว่าเรื่องเหล่านี้ทุกคนได้เห็นมาแต่สำหรับหนูมันเข้มข้นมาก
อืมแล้วเป็นไงเบื้องหลังการถ่ายทำเราเป็นยังไงบ้างในกอง
หลังการถ่ายทำหนูสนุกมากเลยนะหนูรู้สึกว่าทุกวันที่หนูได้ไปกองอ่ะมันมีแต่ความสุขเหมือนแบบพอเราไปถึงเราก็ได้เจอเพื่อนๆได้เจอทุกคนที่แบบเหมือนทุกคนก็ตั้งมาตั้งใจทำงานนะคะแต่ว่าทุกคนไม่ได้ซีเรียสทุกคนก็ยิ้มคุยกันสนุกสนานเนื่องด้วยในกองอาจจะมีแบบทีมแบบรุ่นหนูเยอะอะไรเงี้ยก็จะสนุกพี่เบลก็ไม่ดุด้วย
อ๋อ เออแล้วเป็นไงเราเจอ พี่สืบ
พี่สื่อ
เล่นเป็นมัคคายกในเมื่อวันเนี้ยเขาไม่มาผมจะให้คุณแซวเลยครับ <laughs> ว่ายังไง
พี่สื่อจริงๆพี่สื่อเป็นคนน่ารักมากหนูตอนแรกหนูคิดว่าหนูจะกลัวพี่สื่อเพราะว่าพี่สื่อน่าจะดุแน่เลยจากจากทรงเขาต้องดุแน่เลยแต่เปล่าเลยค่ะพี่สื่อเป็นคนแบบ
อืม ใช่
ชอบถามว่าเล่นวันนี้เป็นยังไงรู้สึกยังไงบ้างโอเคหรือเปล่าเหมือนแบบ feedback กับเราว่าแล้วมันติดตรงไหนไหมแบบคอยสอนคอยให้ความรู้แล้วก็พี่สืบก็พร้อมจะรับฟังคนอื่นไปด้วยเหมือนกันในในในทุกๆการคุยกันเลยนะคะ
อืม
พี่สืบน่ารักมาก
เพราะว่าเขาก็ชอบอะไรเรียนสอนอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่าง
ใช่ทั้งสอนทั้งสอนการแสดงทั้งทำเบื้องหลังเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูเลยรู้สึกว่าพี่สืบแบบเปิดรับมากๆใน
อืม แล้วแกเปลี่ยน character ไปตลอดเวลาแต่ละในแต่ละเรื่องเรื่องนี้เป็นมัคคทายก
ใช่ ใช่ค่ะ แกก็ธรรมชาติมากเลยนะหนูหนูแกธรรมชาติมาก
<laughs> เอ่อแล้วแล้วจริงในตัวละครเราที่เป็นเนี่ยเราต้องไปแบบทุก
อ่า
ทุกทุกทุกเหตุการณ์เลยอะฮะ
ใช่ค่ะตัวหลิวอะค่ะเหมือนเหมือนถ้าใครได้รู้เรื่องเนี้ยทุกคนจะรู้สึกว่าได้เห็นทุกๆอย่างไปพร้อมกับหลิวเพราะว่าตัวหลิวอะเป็นคนที่เข้าได้เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์เหล่านั้นใช่ไหมคะแล้วก็จะเห็นไปพร้อมๆกับหลิวว่าหลิวจะต้องไปเจออะไรคนนี้เป็นยังไงคนนี้เป็นคนดีหรือคนไม่ดีอย่างเงี้ยหนูว่าหลายๆคนจะได้เห็นและรับรู้ไปพร้อมกับตัวหลิว
มันมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกไหมว่าถ้าคนดูเห็นแล้วเกิดเป็นตัวหลิวเนี่ยเจอเหตุการณ์แบบนั้นเนี่ยแล้วจะทำแบบไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมประมาณอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่มันเหมือนทุกคนที่ได้ดูสามารถรู้สึกและตัดสินใจหรือว่าแบบได้เห็นทุกๆอย่างเลยนะคะทุกๆอย่างในเรื่องไปพร้อมๆกับหลิวเลยจะทุกคนรู้สึกยังไงหลิวหนูว่าไม่ต่างจากหลิว
อืม
เพราะว่าทุกคนได้เห็นไปพร้อมๆกัน
อ๋อเหรออ๋อตัวหลิวนี่คือไปอ่ามันจะมีในเรื่องของอาชญากงมันจะมีทั้งอสังหาริมทรัพย์กับ
ทั้ง
สถานธรรมสถานเนี่ยอะไรเงี้ยก็
ใช่ค่ะตัวหลิวไปทั้งหมดเลยค่ะ
ไม่ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอแล้วว่าแบบเนื้อหามันจะเข้มข้นทีละทีละตอนเลยใช่ไหมฮะ
หนูว่าเนื้อหาเข้มข้นมากขึ้นทุกตอนค่ะด้วยความที่เรามีแค่แปดตอนในทุกๆอันมันขยับขึ้นเร็วมากเลยค่ะในทุกตอนแล้วก็เนื้อหาเข้มข้นขึ้นเนื้อเรื่องขยับไวขึ้น
อืม แปลว่าห้ามห้าม
ห้ามพลาดเหมือน
ห้ามห้ามพลาด
จากที่หนูเล่นเนี่ยรู้สึกว่ามันพลาดไม่ได้สักตอนเลยอะค่ะเพราะว่าถ้าเราพลาดเนี่ยแบบเราจะพลาดบางสิ่งบางอย่างไปเพราะว่าในทุกซีนในทุกการแสดงในสิ่งที่ทุกคนเล่นน่ะมันมี subtext ทั้งนั้นเลยในแต่ละอัน
แล้วแล้วความยากของเราในเรื่องนี้เราเราพอจะบอกได้ไหมว่ามันมันยากไงเพราะในเมื่อเรามองว่าแบบในกองก็สนุกสนานเราอยากไปเจอทุกวันเรา alert ในมี energy ในการที่ไปถ่ายทำถ้าเกิดมองความยากของเรามองว่าเรื่องนี้ที่เราบทบาทการแสดงเรายากยังไง
ความยากของตัวหลิวอะค่ะหนูว่าหลิวอะในหนึ่งวันของหลิวอะหลิวเจอหลากหลายเหตุการณ์มากอย่างเช่นหนึ่งเจอเรื่องที่บ้านไปเจอเรื่องที่ทำงานและยังมาเจอเรื่องที่วัดอย่างเงี้ยค่ะสมมติมันมีความเกี่ยวโยงกันอะในหนึ่งวันหลิวมีความรู้สึกในมีความรู้สึกเยอะมากๆอะค่ะหมายถึงว่าสมมติเราคุยกับคนนี้แล้วเรากำลังจะมาคุยกับอีกคนนึง subtext ของความรู้สึกเช่นเราจะมีความรู้สึกหนึ่งสองสามสี่เป็นขั้นต่ำในการที่จะเจอคนอื่นๆเงี้ยซึ่งมันคือความละเอียดของการเล่นนะคะอย่างเช่นเรารู้สึกดีนะแต่เราเศร้าอยู่เรารักคนนี้นะแต่เราโกรธอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงว่าความรู้สึกมันซับซ้อนไปหมดหนูก็เลยมองว่ามันเป็นเรื่องท้าทายแล้วก็ยากมาก
อืม อ๋อเหรอเป็นการเปลี่ยนอารมณ์ในแต่ละ
เป็นการเปลี่ยนอารมณ์ใช่ค่ะการแสดงที่แบบ บางอย่างบางคนเราเจอหน้าเราต้องแสดงอีกแบบแต่ข้างในเรารู้สึกอีกแบบเนี้ยค่ะตัวหลิวมันจะไม่ใช่แบบด้านเดียวตลอดไม่ไม่จริงแบบไม่ใช่เลยหลิวจะมี
อืม อืม
ความซับซ้อนในอารมณ์เยอะมากเลยค่ะใช่
อืม แล้วเจอไต้ฝุ่น เราเราต้องอ่าหรือว่าเป็นเป็นคู่อะไรในในเรื่องไหมหรือว่า character
เหมือนในในเรื่องเป็น
แยกกัน
เป็นเจ้านายกับเด็กฝึกงานนะคะก็จะได้เจอพี่ฝุ่นเนี่ยบ่อย
อ่า
ใช่แล้วก็อ่าอันเนี้ยหนูอยากให้ไปติดตามในเรื่องว่าจะเป็นยังไงใช่
อ๋อ มีอะไรความร้องความรักกุ๊กกิ๊กอะไรมีไหม
มีมีบ้างนิดหน่อยค่ะมีบ้างนิดหน่อยแต่ไม่ได้แบบไม่ไม่ไม่จ๋าขนาดนั้น
อ๋อ เออแล้วเป็นไงได้เจอ นักแสดงไต้ฝุ่น
พี่ไต้ฝุ่นตอนแรกหนูเกรงมากหนูคิดว่าโอ๊ยหนูจะเป็นภาระพี่เขาไหมนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่ไต้ฝุ่นอะทำให้หนูรู้สึกว่า พี่ไต้ฝุ่นเป็นคนที่แบบสบายสบายมากๆพร้อมที่จะทำการบ้านไปด้วยกันพร้อมที่จะต่อบทด้วยกันเหมือนลงเรือลำเดียวกันแล้วก็แบบช่วยกันไปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
พี่ฝุ่นเป็นคนที่ตั้งใจมากแล้วก็น่านิสัยน่ารักมากกับทุกๆคนเลย
อืม เห็นเขาบอกว่าแกแกเล่นเรื่องนี้เมื่อกี้นี้ที่บอกว่าเขาพวงไมกงไมเกรน
ใช่ค่ะพี่พี่ฝุ่นเป็นไมเกรนเกือบทุกคิวเลยค่ะเหมือนแบบว่าด้วยลักษณะของแบบตัวละครพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันอาจจะต้องคิดเยอะคิดนู่นคิดนี่แล้วแบบ พอมาออกกองทีมันก็เครียดอะค่ะก็เลยทำให้แกเป็นไมเกรนตลอดใช่
อืมแล้วเวลาแกเป็นแล้วเราจะบอกเขาจะบอกยังไง
หนูจะเห็นหนูจะเริ่มเห็นพี่ฝุ่นนิ่งค่ะแล้วหนูก็จะจับสังเกตได้ว่าเอ๊ะพี่ฝุ่นต้องเป็นอะไรแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะพี่ฝุ่นเป็นหรือเปล่าเขาบอกปวดหัวนิดหน่อยแต่เขาก็สู้ค่ะแบบพี่ฝุ่นทำงานเต็มที่มาก
อืม อ๋อ อืม เออครับอ่ะแซวผู้กำกับเราหน่อยที
ผู้กำกับหนูเหรอคะ
ดุไหมดุไหม
ผู้กำกับไม่ดุเลยค่ะหนูอ่ะแบบอีกอีกอีกเป็นอีกคนหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าหนูรักพี่เปลมากเพราะว่าพี่เปลอ่ะไม่เคย ไม่เคย จำกัดว่าจะต้องเล่นแบบนี้แบบนี้สิถึงถูกแบบนี้สิแบบนี้ผิดหรือตัวละครมันจะไปได้แค่ไหนพี่เปลปล่อยอิสระให้นักแสดงทุกๆคนหนูถามพี่เปลว่าพี่เปลมันดีแล้วไหมคะอะไรหรือมันมันโอเคหรือเปล่าพี่เปลบอกพี่ไม่รู้นะแต่ว่าถ้าถ้าตัวละครมันไปสุดได้แค่ไหนพี่ก็เชื่อว่ามันจะไปได้ถึงตรงนั้น พี่เปลแบบเปิดรับมากๆพี่เปลไม่ดุเลยแต่ว่าก็มีมุมจริงจังค่ะ
อืม อืมเราจะได้ดูละสิบสามกันยานี้
สิบสามกันยายนนี้ได้ดูแล้วค่ะตื่นเต้นมาก
อ่าเชิญชวนแล้วเดี๋ยวพูดถึงฝากผลงานมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ได้ค่ะยังไงก็อ่าสิบสามกันยายนนี้ก็จะได้ดูแล้วนะคะละครเรื่องอาชญาโกงยังไง ฝากติดตามด้วยนะคะเรื่องนี้อาจจะไม่ได้ไม่ได้รับแค่ความสนุกแน่ๆเพราะว่าอาจจะได้เห็นว่าเรื่องใกล้ตัวของเรานั้นเป็นยังไงต้องแก้ไขปัญหายังไงหรือเราถ้าเราต้องเผชิญหน้าจริงๆเราจะรู้สึกยังไงแล้วก็ มันเป็นเรื่องที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนาะยังไงก็ฝากไปด้วยค่ะสนุกแน่นอนค่ะ
โอเคแล้วมีผลงานอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ผลงานช่วงนี้อ่า ก็มีเรื่องนี้ละค่ะแล้วที่เหลือทำเบื้องหลังแหละไม่ได้ทำ
อ้าว
ใช่ไม่ค่อยได้ทำเบื้องหน้าเลยค่ะ
เหรอ อ๋อจะจะไปทำเบื้องหลังเลยเหรอ
ช่วงนี้มีมีทำอยู่เรื่อยๆค่ะใช่
เอองานอะไรเอ่ยบอกได้ไหม
เป็นทำ production ค่ะ production โฆษณาเนี่ยค่ะ
อ๋อเหรอโอ้โหก้าวไปอีกระดับหนึ่ง
ก้
หรือว่าทำอยู่แล้ว
ก็ก้าวไปอีกระดับหนึ่งไหมหนูถือว่ามันเหมือนเป็นสายที่เราเรียนมาค่ะแล้วก็
อืมจบมา
ทำควบคู่กันใช่หนู หนูชอบทั้งทั้งสองอย่างเลยหนูก็เลยแบบได้ลองลองทำไปเรื่อยๆใช่ค่ะมีโอกาสอันไหนก็ก็ไปด้วยกันได้
อ๋อแปลว่าเอ่อแล้วที่ว่าข่าวที่ว่าคนในวงการบันเทิงที่เป็นเรื่องละครละครที่ว่าจะมีภาวะที่ว่าเกี่ยวกับเรื่องว่าละครลดน้อยลงทำให้นักแสดงนักแสดง ตกงานหรืออะไรหลายๆอย่างเราเราเราได้ฟังตรงนี้เรากังวลอะไรบ้างไหมหรือว่าเพราะเรา
เราเอ่อเข้าใจ
New Look เรายังใหม่
หนู ไม่ไม่เชิงกังวลค่ะหนูแค่รู้สึกว่ามันเหมือน ถ้าเรายังทำอันไหนได้ มีโอกาสก็ทำทำไปเรื่อยๆแล้วทำให้ดีที่สุดไปก่อนแล้วเดี๋ยวหนูเชื่อว่าจังหวะเปลี่ยนแปลงของชีวิตอะเดี๋ยวมันจะค่อยๆเปลี่ยนไปเองหมายถึงว่า ทำไปก่อนเราทำได้เราทำไปก่อนเพราะหนูไปหนูไปทางโฆษณาแล้วกลับมาทางแสดงสมมติว่าถ้าหนูได้ทำทั้งสองอย่างหนูก็ happy ค่ะถ้าสมมติว่ามันมันมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวก็คงได้ค่อยๆเปลี่ยนไป
มันมันอาจจะเป็นด้วยภาวะว่าหลังๆเนี่ยคนอาจจะดูพวกโซเชียลมีเดียมากกว่าที่จะดูทีวีเพราะส่วนใหญ่แบบอาจจะไปกดดูย้อนหลังดูสตรีมมิ่งดูอะไรอย่างงี้มากกว่าดังนั้นก็เลยแบบ
มากกว่าใช่ ใช่
ทำให้แบบโฆษณาอาจจะไปทางนั้น
ไปทางนั้นใช่ค่ะโฆษณาเดี๋ยวนี้เราก็เนาะ
เออ อ่ะก็เสร็จเราสิเราทางทำด้านโฆษณา
ใช่ค่ะเหมือนยังทำได้เรื่อยๆอยู่ยังยังแบบยังยังมีงานยังมีทางไปอยู่ค่ะ
<laughs> อ๋อแล้วจริงๆเราชอบแบบแนวไหนอะที่ที่เป็นลักษณะที่เรา สไตล์เรา production ที่เราจะ
Production หนูเหรอจริงๆหนูเหมือนเพิ่งเริ่มทำได้สักพักเนี้ยค่ะยังไม่ได้มีสไตล์ที่ชัดเจนว่าแบบอันนี้แหละสไตล์เราแต่เหมือนว่าเรายังสนุกกับมันอยู่ยังได้ยังสนุกกับการที่ได้ออกกองหนูว่าหนูอาจจะรักการออกกองมากกว่าเพราะการเป็นนักแสดงเราก็ได้ออกกองการเป็นเบื้องหลังเราก็ได้ออกกองมันแต่มันแค่สนุกคนละแบบอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็ชอบเหมือนแบบ
อืม ยังสนุกกับมันอยู่ยังไป
ยังยังอยากเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆหาสไตล์ไปเรื่อยๆก่อนอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้วเราคือเป็นฟรีแลนซ์จ้างหรือว่าเราเป็น production house
เป็น production house ค่ะ
เหรออ่ะพูดเลยขายของเลย
ใช่ค่ะเฮ้ย เพิ่งมาเปิดค่ะตอนนี้มี production house อยู่ค่ะชื่อแบบเอ่อสองห้าหนึ่งหนึ่งเป็นบริษัทค่ะก็ยังรับทำโฆษณาอยู่เรื่อยๆทุกสเกลหนูทำหมดเลยใช่
<laughs> อืม
แล้วก็ถ้ามีโอกาสเบื้องหน้าก็รับอยู่เหมือนกัน
อืมทีมงานเยอะไหม production เรา
ใน in-house เองไม่เยอะค่ะแต่ที่เหลือก็จะเป็น outsource ที่ทำด้วยกันบ่อย
อ๋อหรือว่าเป็นลักษณะว่าเป็นอาจจะไป support หรือไปแบบไป co อะไรอย่างงี้อย่างงี้ใช่ไหม
ๆได้ ได้เลยค่ะพร้อมแบบพร้อมคุยในในทุกๆสเกลได้หมดเลยค่ะ
อืม อืมหลากหลายมากเสร็จเราเลยงานโฆษณาใช่ไหม
หลายหลากหลายมาก ใช่ ใช่ใช่ค่ะก็
ใช่ไหม อ่ามีมีอะไรเพิ่มเติมที่อยากจะนั่นหรือฝากโซเชียลมีเดียผลอะไรเงี้ย
ได้ค่ะยังไงหนูก็ฝากด้วยมีช่องทางการติดต่อเนาะตอนนี้ง่ายที่สุดน่าจะเป็น Instagram ก็ชื่อแพรวพรรณรายได้เลยค่ะ
อืมหรือว่าเล่น TikTok อะไรไหม
TikTok ไม่ไม่ค่อยได้ลงเลยค่ะเหมือน <laughs> มีเล่นมีมีเคยลงไว้บ้างค่ะชื่อแพรวพรรณรายเหมือนกันแต่ว่าไม่ค่อยได้ลงเลยเดี๋ยวนี้ใช่
<laughs> อ๋อเหรอโอเคขอบคุณมากครับน้องแพรสวัสดีครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณ ได้เลย